ชื่นชมสองพี่น้องนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม เก็บเงินได้กว่า 20,000 บาทรีบนำส่งครูค่ะ ดร.พีรวัตร จันทกูล ผอ.โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้มีนักเรียนหญิงฝาแฝด2คน ก็คือนางสาวสุกัญญาชนะแก้วชั้นม.6/9 และนางสาวสุริวรรณชนะแก้วชั้นม.6/10 ค่ะสองพี่น้องฝาแฝดได้เก็บเงินสดจำนวน 22,000 บาทได้นะคะที่บริเวณหน้าอาคาร 100 ปีของโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมค่ะ จากนั้นทั้งสองคนก็นำเงินที่เก็บได้เนี่ยนะคะ ไปแจ้งคุณครูผู้สอน โดยน้องฝาแฝดทั้งสองคนก็บอกว่าการเก็บเงินได้และนำไปแจ้งคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าของเงินเนี่ยก็น่าจะเดือดร้อนนะถ้าเกิดว่าเงินหายมากขนาดนี้นะคะ ทางคุณครูก็มีการประกาศลงในไลน์กลุ่มครูค่ะ ก็ทราบว่าเงินก้อนนี้ค่ะเป็นเงินของคุณครูปิยพรกันหาอายุ 45 ปีค่ะ ซึ่งครูปิยพรก็บอกว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินของคุณครูนะคะ เป็นเงินค่าตอบแทนสำหรับกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ห้องเรียนละ 500 บาทที่คุณครูเนี่ยเป็นคนเก็บรักษาเอาไว้ และด้วยความที่กังวลว่าจะทำเงินหายคุณครูก็เลยนำเงินเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเวลา แต่ว่าในที่สุดก็ทำหล่นหายโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเงินจำนวนนี้หายไปคุณครูบอกว่าต้องเดือดร้อนแล้วก็ต้องหาเงินมาชดใช้คืนอย่างแน่นอนค่ะ และครูก็ยังบอกอีกนะคะว่ารู้สึกภูมิใจในตัวลูกศิษย์ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เป็นคนดีตามเจตนารมณ์ของครูอาจารย์ทุกคนที่มุ่งสอนให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีนั่นเองค่ะ